สวัสดียามมื้อแลงครับนั่นน่ะสุขุสุขคนเนาะครับเนาะก็มาต่อจากเมื่อตอนบ่ายเนาะครับเนาะ ตอนบ่ายนี้ บ่ได้ปลาเนาะครับ ยิงปลาสองเทื่อบ่ถือครับ <laughs> ก็เลยมาจำยามมื้อคืนเลยครับผม แล้วก็มาลุ้นมาติดตามเนาะกันครับผม แต่ว่าก็ มีฝนตกลงมาเนาะครับ ลงเม็ดลงมาแล้ว น้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าน้ำขุ่นครับนั่นน่ะ ปากกาครับ ก็สิพายางเลาะไปทางเก่าหุ่นแล้วครับผม ถ้าน้ำขึ้นอีกจักหน่อยเนาะ ผมก็คิดว่าป่ามันสิล่องอยู่มองนี่แหละครับ แต่ตอนนี้มันก็ น้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันขึ้นกับฝนตกแห้งครับ ปลาคอ ปากกาหน่อยหลายขนาดครับนั่นน่ะ ไปเดี๋ยวทะลุน้ำกันครับผม สิได้ยิงปลาบ่ คอครับนั่นน่ะ เลือกเอาตัวใหญ่เนาะ ใส่งามเลยครับผม นี่ครับนั่นน่ะ ใส่หกเจ็ดขีดอยู่ครับ หลังจาก นี่อู้มีห้อยชะโดกัดหางผม ถึงชะโดกัดเนาะครับนี่ ขออนุญาตเก็บปลาครับผม แต้มแรกมาแล้วใส่งามเลยครับ นี่เขาแก้มเนาะ เมื่อกี้มันอยู่สองตัวครับ ผมเลือกเอาตัวใหญ่เนาะ คู่กันเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ฝนก็ ตกลิ้นเนาะครับ ขอคำนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห แหลมเนื้อ เขาได้วะ เขาแก้มครับผม ใส่เงี้ย ใส่งามครับ นี่ครับผม แก้มที่สองครับนั่นแหละ ยินดีขนาดเข้าแก้มเนาะ ไป นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับ หลังจากตอนบ่ายบ่ได้แต้มเนาะมัน ลุยกลางคืนครับนั่นน่ะ ปลาขึ้นน้ำตื้นครับ มันๆครับผม ฝนก็ตกลิ้นเนาะ ท่านตกแห้งกว่านี้ก็ถ่าย มัน วิดีโอบ่ได้นะครับ เดี๋ยวกล้องผมเปียกนะ <laughs> ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผม ได้ยินแต่เสียงสวบครับนั่นน่ะ ตัวย่ามครับผม ปลาคอครับ เรียบร้อยครับ ได้ยินแต่เสียงสวบเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่งามครับผม เขาแก้มคือเก่าครับนั่นน่ะ นี่ครับ อ่ะแก้มที่สามครับสวยงามครับ โอ้พุ่นพุ่น ไปยังบ่รู้ครับพุ่น อยู่ข้างบนครับ ฝนก็ตกลิ้นเนาะ ปากกาหน่อยครับ แลนเต็มเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ได้ยินเสียงสวบอีกแล้วครับนั่นน่ะ ที่ทางนี่แหละบ่รู้สิพ่อโตบ่ น้ำกับคุณเนาะ เสียดายน้ำคุณครับนานๆ เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับผม เสียงป่า อยู่ถึงครับนั่นน่ะ ป่าขึ้นมาหากินน้ำตื้น บ่รู้ว่าป่าหยังเนาะ ปากกาครับ คอครับ ลงน้ำคุณซ้ำ เห็นนักบาน ควายมันลงเนาะ ควายลงปุ๊บน้ำมันเลยขุ่นครับ ก็เลยเบิ่งปลายากเลยบาน นี่นี่นี่ปลาคอขนาดนั้น พอครับ เรียบร้อย เข่าหัว น็อกเลยครับผม เข่าหัวครับโอ้ จะใส่งามๆเลยครับนาๆ เข่าจุดน็อกครับ นี่ครับนั่นนะ ใส่หาหกขีดเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ครับ มันๆครับผม เกือบ ห้าหกขีดครับ ก็ถือว่าสุดยอดดีครับ เอา ขออนุญาตเก็บปลาครับ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังจากกลางวัน บ่ได้ปลาเนาะ <laughs> เมื่อตอนบ่ายครับเมื่อแก่มือกลางคืนครับผม ใส่งามเลยครับนั่นน่ะ ปลามันขึ้นมานำหากินน้ำตื้นเนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เรียบร้อยครับนั่นน่ะ ยิ่ง ยิ่งหัวอย่างเดียวครับผมมือนี้ เอา เข่าแก้มครับผมคือเก่า นี่แต่ ใส่งามๆเลยครับผม คอเนาะ น่าเสียอย่างเดียวน้ำมันขุ่นไปหน่อยครับผม ถ้าน้ำบ่ขุ่นเนี่ยมันสิ เห็นปลาดีกว่านี้ครับผม ค่อยมันลงตอนกลางวันเนาะ ตอนผมมาตั้งบันไดยิ่งครับ ก็ไปขออนุญาตเก็บปลาครับ ฝนก็ตกลิ้น ผมก็ย่านกล้องเปียกผมเนาะ นี่ครับมันนะใส่งามเลยครับ ปากกาครับ กาผมก็สิเลือกเอาตัวตัวใหญ่เนาะครับนั่นนะ ตัวน้อยผมจะบ่ยิงนะ มันจะใส่งามอยู่ครับ และพอไฟและแล่นดีขนาด นี่ครับผม ปลาหมอเทพครับ ปลาหมอช่างเหยียบครับผมนี่ใส่งามนะครับ กี่สองตัวนะบุรุษตัวหนึ่งแลนไปเลย ใส่ซ้ำกันนี่เลยครับนั่นน่ะ มันบ่ทันได้ขึ้นเนาะที่จริงมันหลายครับปลานี่ ถ้าน้ำขึ้นอีกจังหน่อยเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นมาเนาะ เพราะว่าไอ้น้องไงเขาเจ้ายังใส่ ตะข่ายดักไอ้ช่วง น้ำมันถึงกันเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อืม ถือกู อืม ป่าบ่ถือคำนั้นน่ะ โอ้ยใจห้อนพูด ซึ่งมันไปก่อนเนาะมันอยู่นี่แหละเมื่อกี้นี่ ใส่ใหญ่เลยครับผม มันว่า อีกอย่างหนึ่งน้ำคุณครับเห็นแต่ขาวๆ กาบ่ถือ บ่ถืออีหลี พลาดไป ฝนกระตกครับนั่นน่ะ เดี๋ยว ขั้นฝนหยุดผมก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเดี๋ยวกล้องเปียกครับผม ไป เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ เอานะนะครับสำหรับคืนมื้อนี้ก็ มาสรุปผลงานเนาะครับเนาะ กับฝนตกครับผมฮะ มาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งครับผมว่าได้จักแต้มเนาะ ก็ได้แต่ ปลาคอเนาะครับใส่งามๆเลยนี่ นี่ครับนั่นแหละ นี่ครับ ยิงปลาขึ้นมานี่ครับผม เนาะ นี่ ปลาคอครับ เอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาเนี่ยเด้อครับนานาสุขุสุคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันเนาะ สำหรับคืนมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผมมาแก้มือหลังจากที่ ตอนบ่ายยิงบ่ได้เนาะครับเพราะว่าควายมันลงมาพาก่อนเนาะ ก็เลยมาแก้มือตอนกลางคืนครับผมนี่ ผลงานคืนมื้อนี้ครับผมจังใดก็ ฝากผลงานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้ หกเจ็ดแต้มเนาะครับเนาะ หกแต้มครับนั่นน่ะได้หกแต้มเนาะ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมมื้อนี้ก็ มาซ้ำช่วงน้ำขึ้นครับผมไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม